สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ ยี่สิบห้า หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เรามารับชมกันได้เลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ยูกิมุระสามารถเอาชนะการสูญเสียประสาทสัมผัสทั้งห้าได้ ทำให้ยูกิมุระกลับคืนสู่เกมได้อีกครั้ง ส่วนทางโทคุงาวะได้แสดงความสามารถพิเศษอย่างลางสังหรณ์สุดแม่นยำของเขาออกมา จากนั้นทั้งสองฝ่ายได้ตีโต้ลูกอย่างดุเดือด จนผู้บรรยายได้พูดขึ้นมาว่า โอ้โห ทีมญี่ปุ่นสุดยอดไปเลยครับ สามารถต่อสู้กับทีมแชมเปี้ยนเยอรมัน และมือโปรเทนนิส ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอครับ ทางโทคุงาวะก็ได้ตีโต้ลูกกลับไป พร้อมบอกยูกิมุระไปว่า ยูกิมุระคุง ต่อไปลูกจะมาตรงกลางแล้วนะ แฟรงเกนก็ได้วิ่งเข้ามาหวดลูก ส่วนยูกิมุระก็ได้วิ่งไปที่บริเวณตรงกลางที่โทคุงาวะได้บอกไว้ แล้วได้ตีลูกโต้กลับไป แล้วทางโทคุงาวะได้อ่านทางลูกออกอีกครั้ง เลยได้บอกยูกิมุระไปอีกว่า ยูกิมุระคุง อีกฝ่ายจะใช้ลูกครอส ที่มีน้ำหนักตีมาอีกฝั่งหนึ่งนะ ระวังตัวด้วยล่ะ ทางโอนิและอิริเอะได้ยินแบบนั้นถึงกับดีใจ แล้วได้ออกตัวชมโทคุงาวะไปว่า เยี่ยมไปเลย โทคุงาวะคุง สุดยอดไปเลย ลางสังหรณ์ของโทคุงาวะ สามารถนำไปใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลย ทางวอล์กเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นจะอ่านทางลูกแบบนี้ออกได้ไหมล่ะ แล้ววอล์กก็ได้ตีลูก slice lob เป็นการตีตัดเฉือนใต้ลูกแล้วงัดให้ลูกโด่งขึ้นมา ลูกลอยข้ามหัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม ที่ยืนอยู่ตรงหน้าตะข่ายไป ส่วนทางโทคุงาวะก็ได้อ่านทางลูกได้อีกแล้ว เลยบอกยูกิมุระไปว่า เดี๋ยววอล์กจะตีลูก slice lob มานะ ยูกิมุระคุงเตรียมตัวให้ดีเลย ยูกิมุระได้ยินแบบนั้นก็เลยสปริงตัวโดดขึ้น แล้วรับลูกโด่งไว้ได้ แต่ลูกที่ยูกิมุระรับไว้ เป็นการตีลูกตั้งให้แฟรงเกนกระโดดขึ้น ลอยมาตีลูกได้อย่างสบายๆ และแฟรงเกนก็ได้กระโดดตัวลอยขึ้นมา แล้วทำท่าเหมือนกำลังจะตีท่าสแมัชยูกิมุระเลยตะโกนเตือนโทคุงาวะไปว่า คุณโทคุงาวะสร้าง black hole ที่หน้าเน็ตให้ที เดี๋ยวมันกำลังจะตีท่า drop shot แล้ว แล้วโทคุงาวะก็ได้สร้าง black hole ไว้ที่หน้าเน็ต แล้วบอกยูกิมุระไปว่าที่เหลือฝากด้วยนะ ยูกิมุระคุง ต่อจากนั้นก็เป็นไปตามที่ยูกิมุระได้คาดการเอาไว้ แฟรงเกนที่กระโดดลอยตัวอยู่ หลอกทำเหมือนจะตีท่า smash แต่กำลังตี drop shot หยอดลูกไว้ที่หน้าเน็ต แล้วยูกิมุระก็ได้วิ่งไปที่จุด black hole ที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วได้ตีลูกไปยังบริเวณระหว่างกึ่งกลางของผู้เล่นเยอรมัน ลูกเด้งลงคอร์ตไป โอนิเลยรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากถึงกับอุทานขึ้นมาว่าอะไรกัน ไม่ใช่แค่เพียงโทคุงาวะเท่านั้น ยูกิมุระเองก็สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นล่วงหน้าได้ด้วยหรอเนี่ย อิริเอะเลยขอพูดเสริมไปอีกว่า หรือว่ายูกิมุระคุงก็มีลางสังหรณ์เหมือนกันอย่างนั้นหรอ เบียวดูอินเลยหันไปพูดกับอิริเอะและโอนิไปว่าไม่ใช่ลางสังหรณ์หรอก แต่เป็นความมั่นใจต่างหากล่ะ ทั้งสองคนนั้นมีความมั่นใจที่คิดว่าสามารถเอาชนะคู่แข่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้ยังไงล่ะ ทางฝั่งผู้เล่นเยอรมันก็ตกใจเช่นกัน คิวพีเลยได้ออกมาพูดว่าโอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย ทักษะความสามารถของพวกเขาสามารถพัฒนาในระหว่างการแข่งขันได้ แถมพวกเขายิ่งเล่นกันเป็นเวลานานๆเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มเข้าขากันมากขึ้น จากนั้นยูกิมุระและโทคุงาวะทั้งคู่ได้นำแล็กเก็ตมาไขว้กัน แล้วมีออร่าแสงสีขาวออกมาทั้งสองคน แล้วได้พูดขึ้นมาว่าสภาวะการสั่นพ้อง ทางวอล์กเห็นแบบนั้นถึงกับพูดขึ้นมาว่าโอ้สภาวะการสั่นพ้องงั้นเหรอหึ อย่างนี้สิถึงจะได้น่าสนุกขึ้นมาหน่อย จากนั้นภาพก็ตัดมาที่บรรยากาศริมทะเลชายฝั่งประเทศออสเตรเลียอีกครั้ง เพื่อนของอาโตเบะได้พูดขึ้นมาว่า นายจะทำแบบนั้นจะดีจริงๆหรอ เคโงะนายโง่หรือเปล่าเนี่ย อาโตเบะเลยตอบกลับไปว่า หุบปากและเงียบไปซะ เลออน ฉันตัดสินใจดีแล้ว และเพื่อนๆของอาโตเบะก็ได้พูดต่อไปอีกว่า ยังไงก็ตามรีบๆไปจากที่นี่กันเถอะนะ เคโงะ อาโตเบะเลยตอบกลับไปว่า อ่า ขอบใจพวกนายมากๆเลยนะ ฉันติดหนี้พวกนายแล้วสินะเนี่ย แล้วเรื่องราวของอาโตเบะและการแข่งขันของทีมญี่ปุ่นจะเป็นอย่างไรต่อไป สามารถติดตามต่อได้ในตอนหน้านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิส ภาค World Cup ตอนที่ ยี่สิบห้า หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ หนึ่ง ร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่าเป็นตอนที่มีสภาวะใหม่ที่ชื่อว่าสภาวะการสั่นพ้องนั่นเอง แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่ได้ทำเกี่ยวกับสปอยมังงะในตอนที่ ยี่สิบสี่ กันเลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกนะครับ บอกว่าภาค The Movie ทำไมหาดูยากจังครับ อ๋อ ถ้าเป็นภาค The Movie นะครับ ก็คือจะมีช่องทางการรับชม คือน่าจะเป็นช่องทางหลักคือช่องทางเดียวนะครับ คือช่อง U-Next ที วี นะครับ ก็คือเป็นของ ญี่ปุ่นนะครับ คือต้องมีขั้นตอนสมัครมากมายก่ายกองเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวทำให้ดูอย่างแน่นอน หรือว่าถ้าใครแบบ อดทนรออีกนิดนึง อีกประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมีการวางจำหน่ายเป็น ดี วี ดี นะครับ ของ The Movie ก็สามารถสั่งจองได้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้คือแปลว่าร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่น่าเข้าไทยอย่างแน่นอนนะครับ ก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นิดนึงเนาะ ก็นิดนึงเผื่อจะมาบ้าง แต่ก็โอกาสก็น้อยนิดมากนะครับ โอเคครับผม อ่ะ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สองบอกว่าทำเป็นอนิเมะคงน่าสนุกเนาะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าภาคนี้แอดว่าน่าจะสนุกมากที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเอาตัวละครแต่ละตัวละครในแต่ละภาคมารวมกัน แล้วก็สู้กับทีมต่างประเทศอย่างนี้ก็คือว่าน่าจะสนุกมาก แต่ก็ลุ้นกันไปนะครับว่าเขาจะทำต่อไหมเนาะ ก็ภาวนาขอให้เขาทำต่อแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับ อ่ะ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่า รอตั้งนานสุดท้ายก็ออกแล้วครับ อ๋อ เป็นคลิปใช่ไหมครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพอดีต้องใช้เวลาทำประมาณสัก สามถึงสี่ วันเนาะ ก็ที่เสียเวลาส่วนใหญ่ก็มาจากนี่เลยนี่แหละ ก็คือเอาภาพแล้วก็มาเทสีใหม่ให้มันสวยงามมากขึ้น อ่า ก็คือเวลาดูจะได้แบบมีภาพมิติให้มันสวยงามมากขึ้น อ่า ก็ประมาณนี้เลยก็ใช้เวลาไปมากพอสมควร ก็เข้าใจนะครับว่าคนดูก็อยากดูเร็วๆเนาะ แต่คนทำก็รีบสุดละ ก็จะพยายามเต็มที่นะครับ ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ อ่า โอเคครับผม อ่ะ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่า มังงะทั้งหมดมีกี่ตอนคะ ดูภาพถึงแค่ตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม ที่มี อาละยะวิญญาณ อ๋อ ใช่ครับ ก็คือว่าถ้าเป็นฉบับแปลไทยในเว็บต่างๆทั่วไป คือจะแปลถึงแค่ ส องร้อยยี่สิบสาม แต่ว่าความจริงมันมีต่อนะครับ ตอนนี้ถึงน่าจะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ไปแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ก็เพิ่งออกเมื่อเมื่อวานนี้เองครับ เป็นตอนล่าสุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทางช่องเราจะแปลแล้วก็พยายามสรุปเนื้อหาให้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ ก็อยากให้คนที่ติดตามเรื่องนี้เนาะ จะได้รู้จุดจบของการ์ตูนเรื่องนี้สักทีเนาะ ก็มันค้างคามานานแล้วเนาะ อ่า โอเคครับผม อ่า ต่อมาเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ บอกว่าสู้ๆนะคะ เพิ่งได้มาตามดูช่องนี้เอง ทำคลิปออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ อ๋อ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมด้วยเนาะ ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือแบบต้องการให้เราทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเคครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ